สวัสดีครับ วันนี้ Kaasuay ได้มาถ่ายทำคลิปวิดีโอสวนลำไยนะครับผมนี่คือหนึ่งสวนนะครับผมเนี่ย สวนนี้นะครับผมเป็นสวนของ น้องคนหนึ่งที่ Kaasuay ได้รู้จักที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผม ปีนี้ ลูกลำไยออกเยอะไหมขอถามเจ้าของสวนแต่เจ้าของสวนไม่ขอเข้าคลิปนะครับผม Kaasuay ก็เลยจะได้ถามไป ต้นเนื้อที่ตรงนี้กี่ไร่นะครับ
ประมาณ3 งานค่ะ เกือบ1 ไร่ค่ะ
3 งานเกือบ1 ไร่นะครับผมเป็นต้นลำไยทั้งหมดเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้ ลูกมันยังเล็กอยู่เนาะยังเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วอีกประมาณกี่เดือนถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
ประมาณ2-3 เดือนค่ะ
อีกประมาณ 2-3 เดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
ราคาลำไยเป็นยังไงแนวโน้มว่าปีนี้โอเคไหม
น่าจะถูกเหมือนปีที่แล้วนะ
อ๋อก็ถูกอยู่แต่ก็ยังพอได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องทำลูกให้มันใหญ่ๆค่ะไม่งั้นก็ไม่ได้ค่ะ
ต้อง ต้องทำลูกให้มันใหญ่ๆก็คือต้องเร่งผลผลิต
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับผมเดี๋ยว Kaasuay จะพาเดินไปฝั่งนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าลูกปีนี้ดกไหมลูกปีนี้คิดว่าดกไหม
โอ้ดกค่ะ
อ๋อดกอยู่นะ แต่บางปีที่ Kaasuay เคยขึ้นมาแต่ไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะอู้มีดกมากกว่านี้อีกนะ อันนี้ คือกระสวยก็คุยกับเจ้าของสวนอยู่นะครับผมก็จะมีแต่เสียงเจ้าของสวนเพราะเจ้าของสวนไม่ขอ ออกสื่อนะครับ
ข้างในค่ะ
สวยมากเลยนะครับเห็นไหม
ข้างในเข้าไม่ได้
ก็คือที่ตรงนี้ก็คือยาวลงไปจนถึงข้างล่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงเขตแปลงนาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากเลยนะครับสวนลำไย สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยว Kaasuay จะเดินเข้าไปใกล้ๆต้นลำไยนะครับผม เห็นไหมครับว่า ยังเล็กอยู่เลยนะครับผมยังเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือเราจะต้องมีสูตรเร่งผลผลิตเนาะ
ใช่
เพื่อที่จะให้ ผลผลิตออกมางอกงามแล้วก็ให้ผลผลิตดูเก็บเกี่ยวแล้วได้เยอะแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะนะครับผมส่วนเรื่องราคาก็ว่ากันไปตามสภาพเศรษฐกิจเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าอะไรยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Kaasuay Awakaas Official ด้วยนะครับผม